สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ มื้อนี้สอพาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปพบกับปู่ลำธารน้ำเปล่าครับ ซึ่งปู่ลำธารน้ำเปล่านี่เพิ่นก็ให้มากเลขบ่หลายตัวครับ วิ่งสี่ตัวเดียวครับของปู่ลำธารน้ำเปล่านี่ครับ แล้วก็ จับคู่ก็มีสองสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่ครับ น้อยๆแข็งๆครับพี่น้องครับสำหรับปู่ลำธารน้ำเปล่าครับ เมื่อนี้เพิ่นก็มาย้ำตัวเลขให้พี่ให้น้องอีก จริงๆแล้วทางช่องก็ได้ลงไปแล้วล่ะครับสำหรับปู่ลำธารน้ำเปล่าครับ ตอนนี้ปู่เพิ่นมาย้ำให้อีกครับน้อยๆแข็งๆครับ สองสี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่เจ็ดสองเด้อครับเด้อแค่นั้นครับน้อยๆแข็งๆครับ ตัวเพิ่นเน้นก็คือหนึ่งสี่แหละครับ หนึ่งสี่นี่ เลขเพิ่นนี่ เน้นล่างอย่างเดียวครับแต่สำหรับเลขวิ่งนี่บนล่างว่าสั่นเพิ่นว่าสำหรับเลขวิ่งเอาพี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับเด้อถ้ามักถ้าชอบก็ จัด
นมัสการจ้าปู่
กราบนมัสการครับปูครับ
อันเฮ้ห้า
ครับผม
ก็มันจำซื่อๆหรอกว่าแต่ว่าก็ตัวเก่าละโค้งสุดท้ายเบิ่งแต่ละเสี้ยนแต่ละคนละ
โค้งสุดท้ายจ้า
หามันแมนหามันแมน
ข้างก้อนผู้ให้ตัวใด
ครับ ปูให้ตัวใดล่ะปูข้างก้อนนี่ปูครับ
เอ่อสองสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่
ครับสองสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่
วิ่งสี่บนล่าง
วิ่งสี่
เอ่อตอนมาจากว่า คำนวณออกมาแล้วมันชัดเจนหามันแมนเนาะ
ครับ ครับ
ย้ำไว้ว่าเจ็ดสี่กับเจ็ดสองนั่นนั่น
เพิ่มเจ็ดสองเข้าไปอีกบ่จ้า
แม่นแม่นแม่นเจ็ดสี่เจ็ดสอง
หาเพิ่มเติมเพิ่ม
สี่เจ็ดสองคาดว่าคือสิมา หน่วย เจ็ดสี่มันเด่น อยู่นะ ที่กี้ว่าสิเป็นสองสี่สี่สองนะแต่ว่าเฮาก็
ครับ
เล่นคำนวณไปเรื่อยๆมันแบบ โอ้เขาดีอยู่ตลอดปีสนว่า
ครับ
แต่ปีหกสี่มานี่ก็
ปูมินิปูมินิมิตฝันอีหยังเพิ่มเติมบ่ปูนิมิตฝันบ่
ให้ดีอยู่ ว่า ไอ้ฉันตัดฟัดแต่คือเรียกว่าละอันว่าเขาทางไฮโลละ กำซีละ แต่ว่าลักคำนวณนี่มันมันเด็ดเจ็บก็เลยว่าห่วยมาจำมานี่ ที่ห้า
ครับ
นางบอกว่าหามันแม่นอเจ็ดสี่เจ็ดสอง
ฮะ เจ็ดสี่เจ็ดสองนะครับ
แล้วก็
โอ้โหมันแม่นอ
อืม
บ่แม่นบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังเลยล่ะ
เจ็ดสอง
มาจำไว้ซื่อ
ครับ
บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังล่างอย่างเดียว
เพิ่มเพิ่มแต่เจ็ดสองตัวเดียวเนาะจ้ะปู่นอกนั้นคือเก่าบ่
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เลขของปูนี่ส่วนมากสีเน้นล่างแม่นบ่ปู
เพิ่ม
แม่นแม่น
ส่วนมากสีเน้นล่างเด้อเลขปูนะครับ
เออเวลาเอาดีเอาจริงเอาจังมันเป็นลางบ่เฮาก็บ่จักเนาะอันนี้
แล้วก็บวก
ครับ
มันแม่นนี่ก็
บนล่างนำ
ก็ให้
เป็นแนวทาง
ก็ให้พี่น้องบวกเอา
มาจำกัน
บวกบนล่างเอาหาลังเทียมันมาทั้งล่างทั้งบนน้ำ
แม่นเฮาจับ
กลับนำ กลับนำเด้อจ้า
ซื้อ
อย่าลืมกลับด้วยนะครับ
ซื้อไปกับแจกมือเนาะแจกหางก็บ่หลายได้ เอาก็ สูตรหนึ่งมันเจ็ดสองกับสี่สูตรหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดตัวเดียวห้วย
ห่วย
มาจำ
ก็เลยมาจับใส่กันมันบ่ปู
ก็กันมา ฮะ
ก็เลยมาจับใส่กันเลยเนาะเจ็ดกับสอง
แม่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 
เจ็ดกับสี่นี่
ว่า เขียนมากก็คือเขียนนี้จะต้องเลยมาจำมือหน้าหามันแมน
ครับ
แต่บ่มีแต่ขอโทษขออภัยเนาะ
ครับ มื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายบ่ปูเฮาสิมีอีกอยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อ
บ่บ่บ่ไม่บ่มีแต่ว่ามาจำมันจะโตเก่าละสมมติว่างวดก่อนน่ะ เข้าอ่านสองสี่ หนึ่งสี่เจ็ดสี่หวยมาจำกูหน้าเขียนไปเขียนมามันคือเป็นเจ็ดสะดอกกับสองกับสี่สะดอกหวย มาสี่เนี่ยเพราะว่าเจ็ดสองเจ็ดสี่
ครับ
มาเพิ่มเจ็ดสองคือเก่าแล้วเนาะ
ครับ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ไว้ตัดไว้ตัดไว้
เพิ่มคู่หนึ่ง
นาน
เป็นเจ็ดสองนะครับ
รับมวยคือเขาดีสะดอกตั้งแต่หกสี่
เอางวดผ่านมาผมเริ่มปูปูเขาเขาในสูตรใดปูผมคือผมคือเริ่มบัน
ฮะ
งวดผ่านมาปูเด่นตัวใดก็คือ
โอ้ยแต่จำมาบอกว่า
งวดก่อนมาบ่มีอันนี้งวดใหม่
ผมบอก
แปดเก้าเก้าแปดสามแปดแปดสามสี่แปดแปดสี่ มันละไปออกหกเก้าไป
ครับ
โกเก้า เก้าสามสี่มันผันมาเก้างวดนี้ก็ หนึ่งสองเจ็ดนี่มาแน่นอนเดี๋ยวมาเลยหนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดนี่มาแน่นอนตัวนึงลาง อันนั้นก็เลยจำ
ครับ
มาหลายเลยหลายงวดโตแต่ว่าบาทเดียวเอาลีร้อนมันสิแม่นบ่ก็ได้
ครับ
<laughs> มาย้ำนี่คือครับ
ครับมาย้ำปูกับมันอกมันใจสี่
เนาะ
เนาะปูเนาะ
ปู่บ่มีสามตัว
สามตัวมีบ่ล่ะปู ปูมีเนาะของปูเน้นล่างอยู่แล้วเนาะ
แม่แม่เฮาเล่นล่างเพราะว่าล่างมันบ่มีขั้นตอนหลาย แล้วก็ถูกต้อง
ครับ
เฮาส่งเสริมเฮาส่งเสริมลอตเตอรี่เนาะ
ครับส่งเสริมทางลอตเตอรี่นะครับ
เออเออเออ
ทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
หาซื้อไว้ลองเบิ่งเนาะหามันแม่น
ครับ
อ่าเจริญพร
อ้าวขอบคุณปู่หลายๆครับปู่ครับ
เออเออเอาไว้เอาไว้ตอนนี้เชื่อหนาเนาะ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
เออเจริญพรมันมันนะครับรับด้วยด้วยเด้อ
สาธุ
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือตัวเลขของปู่ลำธารน้ำปาวครับ วิ่งซีบนรางเด้อพี่น้องวิ่งซีบนราง ส่วนเลขจับคู่ของปู่ลำธารน้ำปาวก็มีอยู่สี่คู่ครับ ก็มีขีดเส้นใต้ก็มีสองสี่เจ็ดสี่เจ็ดสอง หนึ่งสี่ครับ ปู่เพิ่นเน้นล่างอย่างเดียวครับพี่น้อง สำหรับเลขเพิ่นเน้นล่างอย่างเดียวแต่ว่าเลขวิ่งให้วิ่งบนล่างครับ พี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งว่าเป็นเลขที่พี่น้องมักบ่ถ้าพี่น้องมักชอบกับพี่น้องจังนำไปลงทุนเด้อ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับพี่น้อง จังใดก็ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ตัวเลขทุกตัว ที่ทางช่องช่องนำเสนอนี่มี มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้ครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับทางช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ อย่างไรพี่น้องก็ วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่ลงทุนครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอแค่นี้แหละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนให้ ร่ำร่ำรวยรวยเฮ่งเฮ่งครับให้ได้เงินได้ทองครับถูกหวยทุกผู้ทุกคนครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ